พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card Mini นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหม คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจอยากสมัครสมาชิกนะ สมัครใต้คลิปได้เลยนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ใบแรกเป็น Empress เขามองคุณอยู่แบบ เลิศเลอ perfect มากเลยอะ แล้วก็สามถ้วยนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม อัศวินเหรียญ รู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วเนาะ โอ้ คิงถ้วย สิบถ้วย แล้วก็หลุดออกมาคือหนึ่งไม้เท้าแน่นอนค่ะ เขาคิดถึงคุณมากเลย คิดถึงความ ความเป็นตัวควีน เป็นตัวพ่อ เป็นตัวแม่ เป็นตัวจี๊ดนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีความสุข มอบให้คนอื่น เป็นคนอบอุ่น เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนจิตใจดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่รวมเป็นคุณเนี่ย เขารู้จักคุณมาเนิ่นนานสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะสานสัมพันธ์หรือไม่ได้สานก่อนหน้านี้นะ เขาเรารู้สึกว่าเขาอะมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วอยากจะทำอะไรที่มัน พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้น กระเถิบความสัมพันธ์ขึ้น ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ดีกว่านี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะกำลังคิดนะคะ ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆอะควรทำนานแล้ว แต่ไม่ได้ทำสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงค่ะ คิดถึงมากๆ แล้วเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าว เอ่อ ข่าวจากเขา ข่าวดีด้วยนะ อาจจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ